โอ้ my god เกม Forsaken อัปเดตแล้ว มี guest หกหกแล้วมีโอเนกาเข้ามาแล้วด้วย แล้วก็มี skin ทั้ง skin ทั้งอีเวนต์ โอ้โหอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยเยอะแยะหมดเลย เอ้ย ตัวอย่างนี้ต้องเล่นแล้วไหม โอ้โห โอ้ my god จอห์นโดเปลี่ยนปกด้วย มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่รู้ น่าจะเปลี่ยนแค่ปกมั้ง ไม่รู้ดิสไลเจอร์ไม่มีอะไรเปลี่ยนโนรี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนวันเอ็กไม่ไม่เหม็นไม่มีอะไรนะ แทบล่ะไม่มีมีเปลี่ยนนอกจากปก guest หกนี่ไง guest หกหกที่ผมต้องการ ที่ซื้อเลย ตอนนี้เรามีวีโอเนกานี่ไงวีโอเนกาซื้อเลยนี่ไง และก่อนไปรับชมคลิปทุกคนอย่าลืม กด ไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะครับ ไปเริ่มเล่นกันเลยมัวโอเอมานานแล้วโอ้ เอ็นเจ็ดไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยน วีโอเนกาหรือ skin ไหม เออไม่รู้ดิ แต่รอบแรก นี่ไงผมได้เป็น guest หกหกแล้ว guest หกหกมาดิ ร่าข้าออกอาละวาด ข้าจะไล่ฆ่าพวกแกให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว กับเวลาสาม สาม นาที อันนี้คือ skill สแกนบลอด บลอดบลอดอะไรสักอย่างเนี่ย เออบลอดลัชหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วทำไมจอมันเริ่มแดงๆขึ้นอย่างนี้ด้วยเนี่ย เฮ้อพุ่งพุ่งไม่โดน โอ้ เล่นครั้งแรกบูดตีเลยนี่ เฮ้ย <laughs> ระเบิดไม่โดน มันระเบิดไม่โดน เจออย่างนี้ระเบิดไม่โดนไอ้แทรปโอ้ skill นี้ แหกปากร้องคำครวญใส่ อือตี เดี๋ยวแกตาย เอื้อ เล่นมันมากดิเล่นมันแบบเล่นมันมันเกินอือมันมือเป็นเท่าเลยอือหูใช้หางเจาะคอแล้วก็ จิ้มงำน้ำน้ำเลยเหรอ นี่ไงวีโอเนก้าเจอฉันแน่พุ่งพุ่งไปไหนวะเนี่ย โอ้ นี่คือรถ เดินช้ามากเลยอะ นั่นไงวีโอเนก้าสองคน โอ้ย เกมมันชักจะสนุกแล้ว อือ เออ อือไม่โดนอีก แหกปากคำครวญไม่โดนมันเกิม อืม มาดิเจอฉันแน่พุ่งอ่าโดนเชลสกี้แทน อืม งั้นล่าเชลสกี้แทนเลยดีไหม ไม่อะ ดีวะ ดีแหละ <laughs> ไม่ เปลี่ยนเป้าหมายกระทันหัน หลายใจเราเนี่ย เจอฉันแน่เกมอัพ เอ้าร้องคำครวญไม่โดนซะงั้น อึ๊บ เอ้ย จะเอาบลอดฮัน เออบลอดฮันได้แล้ว เดี๋ยวค่อยแฮะ เดี๋ยวค่อยกรีดร้องบลอดฮันอืดพุ่งชนเจอได้แล้วอึ้ง เออค่ะ คือผมเล่นในพวก iPad มันก็เลยแบบ ประมาณว่าผมกดค้างไม่เป็นเลยประมาณนั้นกดค้างกระโดดอะ เหมือนกระโดดคือต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าก็กระโดดแล้วใช้ skill บอดฮันแล้วตอนนี้ ไปทางนี้ใช่ไหมตีเลยตีเลย ตีไม่โดนอีก ตีไม่โดน ตีไม่โดนอีก พุ่งไม่โดนอีกโอ้ชีวิต โอ้ my god ตัวใหม่เล่นมันมากโอ้อ๋อเห็นมี hitbox ด้วย ต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าสักเล็กสักน้อยเออเอาเวลาบอทฮันหมดโอ้ เออไม่มันเลยแค่แป๊บเดียวเอง อึ๊บไม่โดนอีก ปิงไม่โดน อืม ร้องคำครวญ อือโดนไปเต็มเต็มอือคอขาดเลย จี วี Woman ตาย เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่กระโดดต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าจริงด้วย โอ้ เล่นมันมากเลยนะเนี่ยโอ้โห เออมีแววแพ้เนี่ยมีแววแพ้เนี่ย หายไปแล้วเอ้าหายไปไหนวะ บนนั้นหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ไหนวะ แกนโอ้อยู่บนนั้นจริงด้วย มาดิ อือร้องคำครวญไม่โดนอีก เฮ้ยผมมีโอกาสแพ้เนี่ยวีโอนิก้าคนนี้เขาเล่นเก่งกันเนี่ย อืออ้าว โอ้โหอย่างโหด อย่างตึง วีโอนิก้าคนนี้เขาเล่นเก่งจังวะ มันเพิ่งอัปโหลดเข้ามาเกมนี้มันควรจะไม่ฟินมันควรจะไม่ขัดเลือดอะไรโอ้ ตีเลยนี่ ต่อย เอ้ย ร้องคำครวญไม่โดน ปึ๊บ อือตีไม่โดนอีก เอ้ยผมแพ้เนี่ยผมแพ้ได้เนี่ยผมยังตีเขาไม่โดนสักครั้งเลยเนี่ยเขา recharge ตัวเองอ่ะเรียบร้อยผมแพ้ เนี่ยดูตัวโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห แพ้เลย ไม่เป็นไรไปเกมต่อไปดีกว่าโอ้ผมเจอเกมโอ้โหอีกแล้วกับวีโอนิก้า skin ที วี Man ไม่เห็นจะ เท่เลย โอ้อะไรวะไม่เท่เลยไม่เท่เลย no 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 มันใช้ยังไงเนี่ย เออ ฮะ เออ มันใช้ยังไงนี่ วางมั่วๆเลยแปะมั่วๆแปะไปทั่วมั่วไปหมด แล้ววางใส่ตัวอ้ายเอ้ยโดนไล่แล้วเฮ้ยตายแน่ตายแน่เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นนะตายแน่เล่น เออ เออเล่นไม่เป็นเออตายแท้ๆตายแท้เล่นไม่เป็นเออเออทีวีแมนตาย เอส เอ็ม อาร์ โอ้ โอ้เกมมาต่อมาเกตโหอีกแล้ว โอ้โห วีโอเนกาแบบ double ฉีดสเปรย์ ฉีด ฉีดอ่ะฉีดอย่างนี้เหรอ ฉีดอย่างนี้ก็ได้อะ ฉีดฉีดเอาไม่ได้แล้ว ฉีดฉีดไม่ได้ไม่ได้โอ้ขยับปอกปอกปอกขยับปอกปอกปอกอยู่เนี่ยโอ้โห ฉีดอ๋อเราทำอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ แบบนี้นี่เองโอ้ โอ้ my god สามนาที เอาชีวิตรอดสามนาทีกับใช้กับการใช้ตัวที่เล่นไม่เป็น โอ้ my god สามนาทีกับตัวที่เล่นไม่เป็น เอาชีวิตรอดสามนาทีกับตัวที่ตัวเองเล่นไม่เป็น ยอมตายดีกว่า โอ้โอ้โอ้ ขี่สเก็ตบอร์ดได้ด้วยสเก็ตบอร์ดอ้าวเออเออไม่ได้แล้ว อู้เจอ generator ซึ่งแน่นอน double speed อ่ะปัดละอู้ อะไรเนี่ยอู้ อะไรเนี่ย อู้ ดูเซกะแต่แต่มันเขียนว่าเซกะ ซากุเซกิ เซกิ ดาชิใช่ อุเมะไม่ใช่คนละคนละคนละเรื่อง โอ้ my god run and hide น่า scary เหลือเกิน ไอฉีกทับหนี โอ้ my god scary มาก ความ scary พันเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god กิวการเอาตัวรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอ้โห ความ funny ในการเอาชีวิตรอดพันล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยยอดเลย วันนี้อะไรเนี่ยนี่มันแย่มากก็แกดอกแกดอก ปล่อยออกไปเถอะ ควรควรควร ควร วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งสิ วิ่งสิจ้า วิ่ง เออเฮือทีวีแมนตาย เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ้ย อี พี ไหนวะเนี่ยโอ้ my god เออยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยโนรีเอ้ย โอ้ ด่านเรื่อง hotel ปั่น generator speed คูณสอง โอ้ my god โอ้ generator ปั่นด้วยความรวดเร็ว โนรีเก็บเลย ตัวปลอมตัวจริง ไม่รู้ ตัวปลอมตัวจริงวะเนี่ย โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ยจะตายแล้ว มันนานขนาดนี้ตัวจริงไงเลย เอาเฮ้ยไอ้นี่มันของปลอม มันคือของปลอม ของปลอม โอ้โหยเฮ้ย เอ้ย ตัวจริง อันนี้มันตัวจริงใช่ไหม ตายแน่ ตายแน่ ตัวปลอมมันไม่มีทางมาทีกันสองตัวพร้อมกันหรอก อันนี้มันตัวจริง เห็นไหมมันวาบได้ วาบไปนู่นน่ะ โอ้อันนี้ตัวปลอมใช่ไหม บอกฉันทีแต่ตัวจริงแต่ตัวปลอม ตายแน่ ตายแน่เชสกี้ช่วยหน่อย เออเชสกี้ เชสกี้ เองเป็น sentinel นะเฮ้ย เฮ้ย ตายจนได้ โอ้
My God เกมบอกว่าโอ้ อุ้ย อ้าวฉันจะฆ่าพวกแกทุกคน นูมีแกอยู่ด้วยใช่ไหม ฉันรู้นะว่าแกแอบอยู่ไหน แกอยู่นี่ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นี่มีโอเลกา ตีเลยตีเลย บอกบักเอก อือ ระยะนี้ได้ไหมอือไม่โดน อ้าวเฮ้ยแก ไปทิ้งฉันอีกแล้วนู แกหายไปจากเซิร์ฟ ไอ้โดบ กลับมาก่อนเจ็ดอือ แกต้องชดใช้ เป็นเจ็ดบอก ไปเกี่ยวอะไร ไปแกว่า ชดใช้อะไรไม่รู้แต่ชดใช้ไปก่อนอือ เออตัวป้อมตัวป้อมตัวป้อมขอป้อมอีกแล้ว โอ้เออตี เขาไม่วิ่งเหรอ ไม่มี stamina พอที่จะวิ่งฉีกในโซนหินเหรอ เรียบร้อยเขาก็ตายรัวเลย double การตายแบบ double ฉีดอะไร รีบหลอดหันละ อื้อพุ่งไม่โดนซะด้วย ยาวแน่เลยสิได้อย่างเงี้ยยาวแน่ ยาวแน่อย่างนี้ยาวเลย ว้าวบอลหัน ไม่เห็นใครเลย จะละ คือละมานี่โอ้ยโอ้ยเป็นแมว หมาแดง หมาแดงจือหมาแดงแน่ อืมปึ๊บไม่โดนอีก เขาคำควรไม่โดน แหกปากคำควรไม่โดนเอ้ยเล่นสกินบอร์ดอีกแล้วโอ้ย หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้วอือ เรียบร้อยโดนกินอีกแล้ว อือ อือฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้อือไม่โดน เกมนี้จะต้องชนะเกมก่อนจะไม่ชนะทำยังไงถ้างั้นต้องเป็นเกมนี้ที่จะชนะ ไอ้ run and hide run and hide เออไล่จับไปจับกันดีกว่าเอาทูท่าไม่ยังเอากำแพง มือมากเลยนะ โอ้กำแพงอีกแล้ว กำแพงหรือ แอบหรือโอ้ไม่ปลอดทันหมด ไหนวะทูทำอยู่ไหนเร็วโอ้อยู่นี่ ฉันไม่ปล่อยให้แกเป็นคนสุดท้ายแน่นอนจูจ้ามแกต้องตาย ไม่ปล่อยหรอกฉันมีเลือดเยอะร้อยสิบนู่น โอ้ยไปไหนมาวะ เอ็มมันเหมือนน่าจะต้องตีหกครั้งมันจะตายวะ น่าจะมีโอนิกาแค่ห้าครั้งก็ได้เอ้ยมันฟุกโดนหลังได้ไงวะ เฮ้ยตายแล้วเอ้ย เออข้าโกรธแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวของมันวะ เอาอยู่นั่นไง เอ๊ะทำเหมือนไม่เห็นทำเหมือนไม่เห็นเอ๊ะอ๋อเจอแล้ว เจอนานแล้วเนี่ย สองครั้งมันไม่โดนอีก โอ้ย บอยไม่โดนบอยบอยบอย โอ้ยปวดปวดเป็นแมวแมวแมว เอาไม่ใช่ กินไม่ได้นี่ก็ตายดิ โอ้โห ตายดิอย่างเงี้ย ตายอย่างเงี้ย ไม่ตายได้ไงอ่ะ ไอ้ตายได้ไงเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วไม่ตายได้ไงอืม แกน อยู่ในไกลอยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะ โอ้ ไม่ก็โอ้ไม่ไม่โดนอีกโอ้โห นี่ ตีมดับเบิลไม่โดน เฮ้ย อยู่ไหนจริงๆเลยทูท่ามแกอยู่ไหน ล่าวีโอก่อนดีวะ นั่นนั่นคือทูท่าม แค่ครั้งเดียวเท่านั้น วีโออยู่นั่น วีโออยู่นั่น วีโออยู่นั่นวีโอนั่นอืมเจอทูทามก่อนเอาทูทามก่อน ตาบอดลุกยากนะ อือโดนหลัง มันได้ชีวิตที่สองแล้ว เดี๋ยวเป็นไร ข้าวไม่ได้โดน ไม่เออเกิดไหมตรงนู้นใช่ไหม ฉันรู้นะว่าแก อยู่นั่นไงทูทาม แต่มีสองชีวิตก็ไร้ประโยชน์แกแค่นี้สี่สิบเอง แค่นี้ก็ไร้ประโยชน์แล้วไอ้ทูทามมาตายซะทีเถอะง่าย ไม่โดนอีกโอ้ยแค่ครั้งเดียว อีกก็สองครั้งอีกเลย เออตายฮ่าฮ่า Last man standing เอ๊ะเจอฉันไหมวีโอในเก้าขี่สเก็ตบอร์ดอะไร เออ เออไม่โดน อือไม่โดน อือ เพื่อนแกตายหมดแล้วเหลือแกคนเดียว โลกคนนี้ฉันไปอีกแล้ว โลกที่ฉัน ไม่เหลืออะไรที่จะเสียอีกแล้ว ไล่แก อืออือ บอกทำมา เออดีแน่ จะได้ใช้ดีจะได้ใช้ไหมเนี่ยเวลาก็ได้เยอะ โอ้โหสิบวิสิบวิได้ใช้แน่ได้ใช้แน่ ได้ใช้แน่ ทำสต็อปเลย หรือไม่ได้ใช้หรือไม่ใช้ดีเพราะยีแค่สองครั้งก็ตุยแล้วอึ๊บอือ time stop stop แต่เวลานะ อือพวกไปกวนนี่เลยนะ เนี่ย เด็กครั้งเดียวแกก็ตายแล้วอือได้ ชนะแล้วว้าย เดี๋ยวพวกแกจะทำอะไรฉันไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าพวกงั่งเลย
โอ้โห ชนะจนได้ โอ้โห ง่ายเลยนะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการเล่นคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ บาย